97 Podcast A Perfect Life ชีวิตดีๆ ที่ลงตัว พัฒนาตัวเองไปกับเรา 97 Podcast
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเจาะลึกของเรานะครับ สัปดาห์ข้างหน้านี้บางทีอาจจะมีเรื่องท้าทายรอเราอยู่บ้างนะครับ วันนี้เรามีเอกสารที่น่าสนใจมาก มันเสนอแนวคิดเรื่องการสร้างเกราะป้องกันทางอารมณ์ครับ ไม่ใช่แบบกำแพงปิดกั้นตัวเองนะครับ แต่เป็นเหมือนระบบที่มันยืดหยุ่นได้ เพื่อช่วยให้เรารับมือกับความรู้สึกต่างๆ ได้ดีขึ้น
ใช่ค่ะ มันมีพื้นฐานมาจากแนวคิดเรื่อง psychological resilience หรือความเข้มแข็งทางใจนั่นเองค่ะ คือความสามารถในการปรับตัวฟื้นตัวเวลาเราเจอเรื่องยาก
ครับ เป้าหมายที่เราจะเจาะลึกกันวันนี้ ก็คืออยากทำความเข้าใจไอ้เจ้าศัตรูที่มองไม่เห็น ที่มันคอยบั่นทอนใจเราเนี่ยแหละครับ แล้วก็มาดูกันว่าเอกสารนี้เขาเสนอวิธีสร้างเกราะป้องกันที่ว่าเนี่ยยังไงบ้าง
ค่ะ เอกสารชี้ไปที่ปัจจัยหลัก ๆ ที่ส่งผลกระทบกับเราในยุคนี้เลยนะคะ อย่างแรกเลยคือสมรภูมิดิจิตอลค่ะ การที่เราเห็นแต่ภาพชีวิตดีๆ ภาพไฮไลท์ของคนอื่นในโซเชียลมีเดียตลอดเวลา
อ่า ใช่เลยครับ เห็นบ่อยมาก
มันก็อดไม่ได้ใช่ไหมคะ ที่จะเกิดการเปรียบเทียบ อันนี้ตามทฤษฎี social comparison เลย แล้วความรู้สึกด้อยค่าหรือ social pain ที่ตามมาเนี่ยเอกสารบอกว่ามันไม่ใช่แค่คิดไปเองนะคะ สมองส่วนที่ชื่อ DACC กับ anterior insula เนี่ยมันทำงานขึ้นมาเลย ซึ่งเป็นส่วนเดียวกับที่ตอบสนองเวลาเราเจ็บตัวจริง ๆ ค่ะ
โห จริงเหรอครับ คือมันเจ็บเหมือนเจ็บทางกายเลย
คล้ายๆ อย่างนั้นเลยค่ะ มันเลยมีผลกระทบกับเรามากๆ แล้วบางทีนะคะ มันอาจจะนำไปสู่ภาวะที่เรียกว่า money dysmorphia ด้วย
Money dysmorphia
คือการที่เรามองสถานะการเงินของตัวเองผิดเพี้ยนไปจากความเป็นจริงค่ะ อาจจะรู้สึกว่าตัวเองจนกว่าที่เป็นจริง หรือต้องมีให้ได้เท่าคนอื่น ทั้งที่จริง ๆ อาจจะไม่ใช่
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ น่าสนใจมากที่มันเชื่อมโยงกันแบบนี้ แล้วมีปัจจัยอื่นอีกไหมครับ นอกเหนือเรื่องดิจิตอล
มีค่ะ ถัดมาเป็น Matrix วัฒนธรรม โดยเฉพาะถ้ามองในบริบทของไทยเรานะคะ เอกสารพูดถึงเรื่องความเกรงใจค่ะ
อือหืออันนี้โดนเลยครับ <laughs> หัวเราะเบา
ใช่ไหมคะ หัวเราะเบาๆ <laughs> ความเกรงใจเนี่ยบางทีมันก็ทำให้เราปฏิเสธอะไรได้ยากลำบาก ซึ่งมันก็ไปเชื่อมกับเรื่องหน้าตาทางสังคมหรือ social capital อีก คือเราอาจจะให้ความสำคัญกับการรักษาภาพลักษณ์ จนบางทีนำไปสู่การใช้จ่ายเพื่อโอ้อวด หรือที่เรียกว่า conspicuous consumption ได้ค่ะ
ครับครับ เข้าใจเลย คือต้องรักษาหน้าตา เลยต้องมี ต้องใช้เหมือนคนอื่นเขา แล้วมันเชื่อมกับการเงินยังไงต่อครับ
ก็มาถึงสมรภูมิการเงินโดยตรงเลยค่ะ เอกสารใช้คำว่าภาษีสังคม
ภาษีสังคม
ค่ะ หมายถึงพวกค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่เหมือนจำเป็นต้องจ่ายเพื่อรักษาสถานะหรือความสัมพันธ์ในสังคมเอาไว้ ทั้งๆที่สถานการณ์ตอนนี้หนี้ครัวเรือนก็สูงอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ความเครียดทางการเงินพวกนี้แหละค่ะ ที่มันอาจจะส่งผลต่อการตัดสินใจของเราทำให้เกิดภาวะแบบคิดวนไปวนมาตัดสินใจไม่ได้สักทีที่เรียกว่า analysis paralysis นะคะ
พอเห็นภาพรวมทั้ง 3 ด้านแล้ว ทั้งดิจิทัล วัฒนธรรม การเงิน มันก็ดูเป็นแรงกดดันรอบด้านเลยนะครับ แล้วทีนี้เอกสารเขาเสนอทางออกหรือวิธีสร้างเกราะป้องกันที่ว่ายังไงบ้างครับ มีแนวทางชัดเจนไหมครับ
มีค่ะ เขาเสนอเป็นกรอบแนวคิด เกราะป้องกัน 3 ชั้นค่ะ เพื่อให้เห็นภาพง่ายขึ้น ชั้นแรกสุดเลยคือชั้นใน cognitive shield อันนี้เป็นเรื่องของความคิดเราล้วนๆเลยค่ะ การปรับมุมมอง ปรับความคิด
ปรับข้างในก่อนเลย
ใช่ค่ะ อย่างเช่น การฝึกสติหรือ mindfulness รู้เท่าทันความคิดตัวเอง ไม่ปล่อยให้มันฟุ้งไปไกล หรือการตีความสถานการณ์ใหม่ cognitive reappraisal
อืม
คือแบบว่าลองมองเรื่องที่เกิดขึ้นในมุมอื่นบ้าง ไม่ใช่แง่ลบอย่างเดียว สมมติเพื่อนไม่อ่านไลน์ไม่ตอบทันที แทนที่จะคิดว่า เอ๊ะ เขาโกรธอะไรเราหรือไม่พอใจ
ครับ
ก็ลองคิดว่า เขาอาจจะแค่ยุ่งมากๆอยู่ก็ได้ แล้วก็มีเรื่องการเรียนรู้ที่จะลืมหรือ unlearning ด้วยค่ะ คือทิ้งความเชื่อเก่าๆ นิสัยเดิมๆ ที่มันไม่ช่วยอะไรเราแล้ว
อ๋อ การล้างความคิดเก่าๆ ที่ไม่ work ออกไป
ประมาณนั้นเลยค่ะ ต่อมาชั้นกลาง behavioral guard อันนี้เป็นเรื่องพฤติกรรม การกระทำภายนอกแล้วค่ะ เอกสารแนะนำเรื่องศิลปะการปฏิเสธเชิงบวก หรือ positive no แบบ yes no yes
Yes no yes ยังไงนะครับ
คือเริ่มด้วยการแสดงความเข้าใจหรือเห็นด้วยกับเป้าหมาย หรือความต้องการของอีกฝ่ายก่อน yes แล้วค่อยปฏิเสธอย่างสุภาพชัดเจน no จากนั้นอาจจะเสนอทางเลือกอื่นที่เราพอจะทำได้หรือสะดวกใจกว่า yes
อ๋อ คือไม่ได้ปฏิเสธแบบห้วนๆ แต่มีชั้นเชิง
ใช่ค่ะ รวมถึงการสร้างขอบเขตเชิงรุกหรือ proactive boundary setting ด้วย เช่นการบอกคนอื่นล่วงหน้าเลยว่า เวลาไหนเราไม่สะดวกจริง ๆ หรือต้องการเวลาพักผ่อน แล้วก็เน้นการสร้างทุนทางสังคมหรือ social capital ที่เป็นของจริงค่ะ คือมาจากความสัมพันธ์ที่ดีจริง ๆ ไม่ใช่แค่การตามใจหรือการใช้เงินสร้างภาพ
เข้าใจครับ คือสร้างสัมพันธ์ที่ดีไม่ใช่แค่หน้าตาทางสังคม
ถูกต้องค่ะ แล้วก็มาถึงชั้นสุดท้าย ชั้นนอก Financial Fortress เกราะป้องกันด้านการเงินค่ะ อันนี้ก็สำคัญมากเป็นเหมือนปราการด่านนอกสุดเลย เริ่มตั้งแต่การมีเงินสำรองฉุกเฉินหรือ Emergency Fund
ครับ อันนี้จำเป็นมากครับ
เผื่อมีอะไรไม่คาดฝัน การจัดงบประมาณโดยยึดตามคุณค่าหรือ values based budgeting คือใช้เงินกับสิ่งที่มันสำคัญกับเราจริง ๆ มีความหมายกับเราจริง ๆ ไม่ใช่ตามกระแสสังคมไปเรื่อยๆ
อื
อันนี้น่าสนใจครับ คือใช้เงินให้ตรงกับสิ่งที่เราให้ค่า
ใช่ค่ะ และสุดท้ายคือการลงทุนระยะยาวแบบง่ายๆ สม่ำเสมอ อย่างเช่นการทยอยลงทุนในกองทุนรวมดัชนี หรือ Index Fund ไปเรื่อยๆ แบบ DCA ค่ะ มันช่วยลดความเสี่ยงแล้วก็ลดความกังวลเรื่องจับจังหวะตลาดได้ด้วย
โอ้ฟังดูเป็นระบบดีนะครับ เกราะ3ชั้นนี่ครอบคลุมตั้งแต่ความคิดข้างในออกมาถึงพฤติกรรม แล้วก็การจัดการเงินเลย แต่ว่าการจะทำทั้งหมดนี่พร้อมกันมันก็อาจจะดูเยอะไปหน่อยนะครับ ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนก่อนดี เอกสารพอจะแนะนำไหมครับว่าควรเริ่มยังไงหรือมีอะไรง่าย ๆ ที่พอจะลองทำได้เลยบ้างไหม
ตรงนี้แหละค่ะ คือก้าวแรกที่สำคัญที่สุดเลย พอเรารู้ที่มาแล้ว การจะสร้างกรอบป้องกัน มันก็จะตรงจุดแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือไม่ใช่ว่าต้องไปสร้างกำแพงหนาๆ ปิดกั้นทุกอย่าง แต่คือการสร้างความแข็งแกร่งที่มันยืดหยุ่นจากข้างในตัวเราเอง ออกไปสู่ข้างนอก เพื่อให้เราดีลกับสิ่งต่างๆ ได้ดีขึ้น ผ่านเกราะสามชั้นที่ว่าเมื่อกี้ทั้งความคิดพฤติกรรม การเงิน
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ ทีนี้สำหรับการเริ่มต้นง่าย ๆ ในสัปดาห์นี้นะคะ อาจจะลองหยิบแค่แนวคิดเล็ก ๆ จากเอกสารไปลองปรับใช้ดูก่อนก็ได้ค่ะ เช่น ลองใช้เทคนิคที่เรียกว่า 3 minute breathing space คือการหยุดพัก หายใจเข้าออกลึกๆ ช้าๆ สัก 3 นาที เพื่อช่วยตัดวงจรความคิดลบที่มันอาจจะกำลังวนอยู่ในหัวเราตอนนั้น
แค่ 3 นาทีน่าจะพอทำได้ครับ
หรืออีกวิธีที่แนะนำนะคะคือ ลองใช้เวลาสั้นๆค่ะ ถามตัวเองว่าตอนนี้อะไรคือคุณค่าหลักที่สำคัญกับชีวิตเราจริง ๆ แค่สักหนึ่งอย่างก็ได้ค่ะ พอเรารู้แล้วว่าอะไรสำคัญ เราก็ใช้มันเป็นแกนหลักในการตัดสินใจเรื่องต่างๆ ในชีวิต รวมถึงเรื่องการใช้จ่ายเงินด้วย ว่ามันสอดคล้องกับคุณค่าหลักของเราไหม
เป็นจุดเริ่มต้นเล็ก ๆ ที่ดีเลยครับทำได้จริงด้วย ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลวันนี้ แล้วก็ขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดจากที่เราคุยกันวันนี้นะครับ ถ้าในสัปดาห์นี้เราลองตั้งใจออกแบบขอบเขตเล็ก ๆ แค่สักหนึ่งอย่าง ที่เราจะพยายามรักษาไว้ให้ได้ เช่น อาจจะเป็นเวลาส่วนตัวสักครึ่งชั่วโมงต่อวัน หรือการลองปฏิเสธคำขอที่เราไม่สะดวกจริง ๆ สักครั้งอย่างสุภาพ การตัดสินใจลงมือทำสิ่งเล็ก ๆ นี้ มันจะสามารถเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ทางอารมณ์ของเราตลอด 7 วันข้างหน้านี้ได้อย่างไรบ้าง นี่คือสิ่งที่เราได้จากการเจาะลึกในวันนี้ครับ